เอาลากมาลากมาท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ครูตัวกับน้องมีสุขครับวันนี้ ว่าจะไปอะไรนะ เราจะไปอะไรกันนะลูก เราจะไป
ไปขี่สเก็ตบอร์ด
ขี่สเก็ตบอร์ดแต่มีตอนตัวนี้มีปัญหาสเก็ตบอร์ดเรายังไม่ได้เช็คครับ เราจะมาเช็คล้อกันนิดนึงท่านผู้ชม เราไม่ใช้สเก็ตบอร์ดสองตัวนี้นานแล้วนะเนาะ โอ้โหต้องเนี่ยในดูในดูซิดูล้อเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้ล้อมันจะหลุดเพราะว่าอันนี้มันสเก็ตบอร์ดนะรุ่นยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้ออะไร
ซี เอส เจ็ดซี
ซี เอส
เอส เจ็ด นะครับตัวนี้ล้อหลังก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้เนาะลองโยกดูกับน็อตตัวนี้ไม่หลวมนะท่านผู้ชม อืม อ่ะเดี๋ยวก็เราก็จะหยอดน้ำมันเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือสเก็ตบอร์ดเราธรรมดาครับท่านผู้ชม อันนี้โอ้โหนานแล้วล่ะใช่ไหมนานหรือยัง เนี่ยมามาโพนี่เนี่ย
ตั้งแต่ปีปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วโอ้ เราซื้อมาเกือบเกือบใกล้ๆพอกันเนาะ เราซื้อสเก็ตบอร์ดหรืออะไรมาก่อนนะทานผู้ชม
ตอน่ตอนตอนตั้งแต่ตั้งแต่หนูได้รับของอะหนูดีใจมากแต่นานๆมาหนูหนูไม่ดีใจแล้วเพราะหนูได้อันนี้มาแล้ว
อ๋อ เอาเลย เฉยๆเลยนะเอาถือไว้ก่อน เพราะว่าถือสเก็ตบอร์ดอันนี้มาก่อน เออ เดี๋ยวเราจะลองลองดูเนาะ แล้วก็เราลองเราเราลองดูก่อน ว่ามันจะขี่ได้ไหม อืมน่าจะขี่ได้นะท่านผู้ชมนะนี่นะไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะรับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่โดมนะตอนนี้ก็ดึกแล้วล่ะ ไม่ใช่ดึกสิตอนนี้ก็มาสักหกโมงนะครับ คุณแม่ตุกกี้ทำกับข้าวอยู่
หกโมงก็เช้าแล้ว
อืมแต่ไม่ใช่หกโมงเช้าอันนี้มันหกโมงเย็นนะ สิบแปดนาฬิกาท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับ เอามาให้ดูเล่นเฉยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา จะไป เดี๋ยวเจอกันที่สนามเนาะวันนี้เนาะน้ำมันสุเนาะเดี๋ยวเรากินข้าวแต่งตัวก่อนก่อนครับ เดี๋ยวไปเปิดไปเล่นดีๆครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ